สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dayo Channel วันนี้อยู่เกมมูไคนะ วันนี้เรามาทำการสอนตี raid บอส Wakamo Hovercraft ระดับ Extreme กลางแจ้งกันนะทุกคน โดยทีมที่พี่ใช้เป็นทีมตัวละครของมากิมิกะฟูบุกิเนรุ special จะเป็นฮิมาริแล้วก็ฟูกะปีใหม่นะ ตัวละคร damage หลักรอบนี้จะเป็นมิกะสาย buff ก็จะเป็นตัวฮิมาริแล้วก็ฟูกะปีใหม่ที่ทำการลดคอร์สให้กับมิกะโดยเป็นหลักเลย เนรุก็มาทำการปั่นคอร์สแล้วก็ตัวละครสุดท้ายก็เป็นมากิเป็นทำการลดเกราะบอสนั่นเอง ฟูบุกิจะทำหน้าที่เพิ่มเกจของตัว Wakamo นะ เห็นด้านขวาบนไหมตรงนั้นแหละ อืมคราวนี้ให้ทำการเดี่ยวคอร์สประมาณ เก้าถึงสิบ แล้วลดคอร์สให้กับมิกะนะ
おかわりならたくさんありますよ。
แล้วก็มิกะยิงออกไปพร้อมกับ buff ฮิมาริ
ここから先は進ませないよ。
แล้วก็เนรุตาม แล้วก็ลดคอร์สอีกทีนึง แล้วก็มิกะยิงปิดอย่างนี้
ここから先は進ませないよ。
คราวนี้ก็จะทำการใช้ฮิมารินะ ประมาณคอร์สเกือบแปดประมาณนี้ให้กับมิกะเนรุ แล้วก็ลดคอร์สอีกทีนึง แล้วก็มิกะยิงปิดแบบนี้
あなたたちは通れないよ。
ก็จะจบในส่วนของ phase แรกแล้วนะ อ่ะต่อมา phase ที่สอง บอสจะทำการขึ้น hovercraft แล้วก็คือ Wakamo นั่นเอง อ่ะคราวนี้มากิจะปากระป๋องสี เราเตรียมฮิมาริ buff ให้ตัวของ
ここを少し補強しておきましょう。
มิกะ แล้วก็เนรุ skill ออกไป แล้วก็ลดลดคอร์สมิกะยิงออกไปแบบนี้
これはどうかな。ここから先は進ませないよ。少し補強しておきましょう。
แล้วก็ฮิมาริ แล้วเนรุตาม แล้วลดคอร์สต่อ
真心いっぱいですよ。
แล้วก็มิกะยิงปิดเลยแบบนี้
ここは私が守るから。
อ่ะคราวนี้บอสก็จะทำการเรียกหุ่นออกมาเนาะ หุ่นนี้ต้องใช้ตัวของฮิมาริก่อนนะ
ここを少し補強しておきましょう。
แล้วก็เนรุยิง แล้วก็ฟูกะลดคอร์ส
真心いっぱいですよ。
มิกะยิงออกไป
ここから先は進ませないよ。ここを少し補強しておきましょう。
คราวนี้หุ่นก็แตกแล้วเรือก็จะกลับมา
びっくりしました。
จังหวะนี้มากิจะปาสีไป แล้วก็ให้เนรุยิงออกแบบนี้ ฟูกะลดคอร์ส
飲食部の特製おせちです。
มิกะยิงออกไปพร้อม buff ด้วย
ここは私が守るから。この通り。
แล้วก็เนรุยิงปิดแบบนี้เลย โอเค
楽勝。
อันนี้ก็จะเป็นคะแนนของระดับ Extreme ใครทำได้ประมาณนี้หรือมีคอมเพิ่มเติมสามารถแชร์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้ได้เลย ประมาณ สิบห้าจุดหนึ่งสาม ล้านนะ ก็เป็นคะแนนที่ถือว่าดีและโอเคสำหรับระดับ Extreme เลย สามารถเอาไปใช้กันได้นะ ส่วนลำดับก็ตามนี้เลย ถือว่าได้คะแนนที่ดีมากๆระดับหนึ่งเลย
キボトスで行われるさまざまな事件の数々を
ส่วนใครดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยไว้เจอกันใหม่นะฮะ
シャーレに担当してほしいの。
สวัสดีไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ